อีพวกทุนจีนที่เข้ามาแย่งคนไทยจนคนไทยเจ๊งกันหมดตอนนี้มึงรู้หรือเปล่าไอสัตว์ ก็ยังมีคนไทยหน้าโง่ไปยืนเข้าคิวแดกของมันเนี่ย วันนี้กูไปเห็นเนี่ยกูเห็นแล้วกูเจ็บปวดหัวใจเนี่ยตอนไปแดกสุกี้ตีน้อยอ่ะ ที่ห้างเจเจซีอะไรเนี่ย ตรงไอ้ข้างๆตลาดปัทมกรน่ะ เห็นคนไทยไปยืนแดกไม่สวยอ่ะเข้าคิวอ่ะ พวกมึงยังโง่ยังไม่มีจิตสำนึกเราไปแดกของมันทำไมมันมาแย่งคนไทยทำมาหากินทั้งพวกเราเจ๊งกันทั้งประเทศแล้วอีควาย โง่ มันไม่ได้ดังใจอีพวกคนไทยหน้าโง่ทั้งหลายไอ้รัฐมนตรีหัวควายน่ะ ไอ้ภูมิธรรมถ้ามึงไม่มีปัญญาแก้ไขเรื่องขึ้นภาษีทางการค้าเหยียดเลยยกเลิกการค้าเสรีมึงไปยกเลิก มึงลาออกไปเลยไอ้ภูมิชัยภูมิธรรมเวชยชัยไอ้อ้วน และไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอ่ะแล้วจีนน่ะมันเอารถบรรทุกมาตั้งหมื่นคันแล้วมาแย่งคนไทยทำงานหมดแล้วรถคนไทยอ่ะจอดอยู่อ่ะหนึ่งหมื่นคันรอไฟนั้นยึดอ่ะ มึงไม่มีปัญญาแก้ปัญหามึงก็ลาออกไปไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ มึงต้องเด็ดขาดต้องยกเลิกเลยการค้าเสรีเพราะเราเสียเปรียบ เราเสียเปรียบ มึงไม่มีปัญญา มึงบอกว่าเออไม่กล้าไปทำเขากลัวเดี๋ยวจีนจีนน่ะจะจะมาทำกับเราพ่อมึงตายเราเสียดุลการค้า เราเสียดุลการค้าปีหนึ่งเป็นล้านล้านล้านนี่แค่ครึ่งปีปาไปเจ็ดแสนห้าหมื่นล้าน มึงจะไปกลัวทำเหี้ยอะไรฮะไอ้ภูมิธรรมไอ้ควายไอ้โง่ ถ้ามึงโง่อย่างนี้มึงไม่ต้องมาเป็นรัฐมนตรีหรอกไอ้อ้วน